สวัสดีพี่น้องจ้ามาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ๋าที่เก่าเวลาเดิมกับสาวหน้าลาวพี่น้องอยู่คุ้มวัดจ้าวัดป่าเด้อ เมื่อนี้สาวหน้าลาวสิมาเฮ็ดอันขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง อันนี้ก็เฮ็ดไปละละเทื่อนึงล่ะเพราะว่าแต่มื้อนี้แม่หยังคือเฮ็ดอีกพี่น้องสาวหน้าลาวอยากมื้อคืนนี่นอนก็บ่หลับค่อยยากพี่น้องจ๋า ขนมจีนปลากระป๋อง ซึ่งสาวนาลาวสิใส่เป็นปลากระป๋องสามแม่ครัวสามกระป๋องเลยพี่น้อง เครื่อง สาวนาลาวได้ตำไว้แล้วเครื่อง กระชายหอมแดงบักพริกสาวนาลาวใส่สามอย่าง สาวนาลาวบ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดหยังเด้อเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดง่ายๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้เมนูเด็กเส้นพี่น้อง อันผักใส่ก็สิบ่ใส่ผักชีลาวใส่แต่อันต้นหอมใบมะกรูดพอส่ำนั้นจบ เฮ็ดกินง่ายๆไปเลยมื้อนี้ตีนไก่ก็บ่มีเลือดไก่ก็บ่มีอะไรบ่มี เอา signature คือน้ำยาปลากระป๋องพี่น้องจ๋าคิดอยาก มา มาใส่ อันก่อนอื่นนี่ เฮาสิเอาปลากระป๋องนี่อัน ลงไปอันขยี้ขยี้อัน ในครกจักหน่อย หรือผู้ใหญ่ที่บ่มักอันขยี้ก็ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสาวหน้าลาวอั่นสิเอาไปขยี้อันจักหน่อยน่ะนะ เทบ่อยากลงเถอะเด้ อันใส่เบิดน้ำเบิดในมันนี่ล่ะ ขยี้จักหน่อยอังเสีย บ่ต้องไปเฮ็ดมุนมากมายมันสิบ่ได้กินตอนมันนะนี่เอาส่ำนี่ก็พอแล้วพี่น้องเด้อ นี่ บดบดบด ส่ำนี่ก็พอ เอาลงหม้อ เอาลงหม้อของเฮาเลยพี่น้องจ๋า ข่อยล้างโคกล้างหยังข่อยล้างสากลงไปเลย <laughs> อ่ะ จับโคกเทลงไป โอ้ยฟงใส่เจ้าของ พี่น้องจ๋า ตอนนั้นเราเฮ็ดฟงใส่เจ้าของแล้ว ก็ต้องมีบ้างล่ะพี่น้องเอ้ยเลอะเทอะเปื้อเปื้อนเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะเอาเอาน้ำล้างโคกลงไป ล้างโคก ล้างเอาเบิดเบิดเออ อยู่ในอยู่ในอันป๋องมันนี่ก็ล้างเอาเด้อพี่น้องเด้อคงเลง คงเลงคงเลงให้มันเบิด เวลาเขาใส่เครื่องใส่หยังไปแล้วนี่เด้อพี่น้อง มันจะไม่คาวนะ มันจะไม่คาวนะจ๊ะ อ่ะ โอเคก็ใส่เครื่องที่เขาตำลงไปเลยพี่น้องจ๋า มีกระใส่หอมแดงบักพริกพี่น้อง ใส่ลงไปใส่หลายๆสาวนาลาวมักมักกินกระไส้เฒ่ามาแล้วมักกินกระไส้พี่น้อง กูนะเฮ้ยเข้มข้นละอ่ะเดี๋ยวสาวนาลาวเอาใบมะกรูดลงนี่เฮาสิเฮ็ดซ้ำนี่เลยพี่น้องจ๋ากินสองคนก็พอมื้อนี่กับตากล้อง <laughs> เอาพี่น้องปรุงรสผงชูรสลงไปใส่เบิดซะยุ่งยากวุ่นวายใส่มันเบิดเกลือเล็กน้อยอย่าฟ้าวไปใส่หลายมันสิอันนัวเกินไปเออน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกด้วยนะจ๊ะน้ำปลาแดกไม่พอเราเพิ่มเติมอีกจ้ะโอ้หอมละอันบ่ได้พ่อหยังละหอมเหรออันเครื่องของเขาเขาใส่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องจ๋าซ้ำนี่จริงๆให้มันเดือดมันฟดแล้วโอ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม signature signature อีกอย่างหนึ่งพี่น้องใส่บักเผ็ดลงไปอีกบักพริกบ้านอยู่สวนสาวนาลาวนั่นเองบ่ได้ตำใส่ใส่ให้มันเป็นลูกโดดนะพี่น้องจ๋าปรุงซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มากมายเด้ออันต้นหอมนี่คือเขาใส่ที่หลังเดี๋ยวให้มันสุกแล้วเขามากินพี่น้องจ๋าสุกแล้วพี่น้องจ๋าฟดบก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 เปียแล้วก็ใส่ข่อยก็โอเคเบตงใส่หอมบัวลงไปต้นหอมหั่นละมีแต่ต้นหอมผู้ใดสิใส่ผักชีลาวอีหยังการย่อมได้เด้อพี่น้องย่อมได้ได้เบิดหั่นละอืมตามมักรสชาตินี่สาวนาลาวบ่ได้ปรุงเพิ่มเด้อพี่น้องปรุงอันซ้ำเห็นหั่นละปรุงซ้ำนั่นเลยเรื่องจริงพอดีแล้วนี่มาบานนี้มากินกันบานนี้พี่น้องจ๋ามาพี่น้องจ๋าราดลงไปเริ่มต้นที่เริ่มต้นที่กินสามจับก่อน <laughs> เออเริ่มต้นซะก่อนเริ่มต้นเริ่มต้นนะลูกดงลูกโดดสาวนาลาวมีผักน้ำอยู่พี่น้องจ๋าบักทั่วเจ้าของเองกะหล่ำเจ้าของเองบักเพชรนี่ก็เจ้าของเองพี่น้องโคเลโคเลโคเลอืมโคเลซะก่อนโอ้ยโคเลบ่ได้อันข้าวปุ้นกะเบิ่งแต่ละผู้น่ะจับหนึ่งจับจับสวยสวยพี่น้องจ๋าจับงามเด้ข้าวปุ้นเพิ่นน่ะเออดีดใส่คอใส่ข้างอืมอืมโอ้เลิศเลิศนอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ยจังข่อยอยากคักข่อยอยากข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋อง ข้อยเห็นเขากินมื้อคืนนี่นะพี่น้อง อืม เผ็ดบ่พอ เพิ่มบักพริกป่นได้ อืม บ่คาวเด้ บ่คาว อืม อืม อยากใช้มืออยู่มันร้อน แซ่บพี่น้องกระส่งกระไส้แซ่บ ให้น้ำอีกก่อน นับก่อน อืม แล้วว่าตำว่าสิกินผู้เดียวหั่นล่ะ อืม กินข้าวปุ้นมันต้องผักเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ผักเยอะๆฉ่ำๆ ลูกโดดก่อน อืม อืม บักพริกอยู่สวนสาวหน้าลาวหลาย ความดกนะ มันก้อนเป็นก้อนอยู่ ครับ สมอยาก ข้อยลืมเก็บ อั่น บักเขือมากลับนำพี่น้อง บักเขือ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน <laughs> จังบ่ อืม บักถั่ว กับกะหล่ำ มูมมามอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ต้นหอมเปื่อยๆมันแซ่บตั่ว ข้อยสินั่งกินคัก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 อยู่พี่น้อง แซ่บคัก สาวนาลาวสิขออนุญาตปิดคลิปซะก่อนนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยังว่าติ ย่านมันโดนเกินไปหั่นล่ะพี่น้องจ๋า แต่สาวนาลาวนั่นสินั่งกินคักๆคักๆอยู่นี่ล่ะ สาวนาลาวซื้อขนมจีนมาสามอันพุ่นน่ะพี่น้อง คิดว่าสิกินอีกจักสามสี่จับเนี่ยนะจังสิไปหาเฮ็ดเวียกแนวใหม่นะพี่น้องจ๋า เอาจังซั่นล่ะนะพี่น้อง มื้ออื่นจังพบจังพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่เก่าเวลาเดิม ครัวกลางแจ้งของเฮานี่ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน้าลาวเด้อพี่น้อง เล็กๆน้อยๆ มีความสุขเบิดหั่นล่ะ ยอดวิวใหญ่แงะ อืม ลิ้นกับพันกัน <laughs> ยอดวิวใหญ่แงะก็มีความสุขล่ะพี่น้องจ๋า มื้ออื่นจังเจอกัน พบกันอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ไปก่อนจ้า